แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อนมันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอานะ
โอ้ย น้อง พยุงพยุงพยุงขึ้นเลยพยุงขึ้นเลย
ยาดมอยู่ไหนอ่ะอ้อมไปเย็นอ้อมไป
เป็นไรไม่หรอเช็คหัวด้วย
ยาดมอยู่ไหนอ่ะ
ตกใจเลย
ไหวไหม ไปโรงพยาบาลไหม
ได้ได้ครับได้
อะไรนะ ค่อยนะลองเลย
นี่ครับ
ค่ะโอลิฟนะคะก็ สองสามวันนี้โอลิฟก็เครียดหลายอย่างด้วยแล้วก็ทำงานเสร็จก็เลยเอ่อกลับไปอยู่ที่ห้องก็ไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าเหมือนตัวเองมีอาการแบบปวดหัวมากแล้วก็ไม่มีเสียงแล้วก็แบบไม่สบายซึ่งตอนไปทำงานเราก็พยายามเต็มที่กับงานพอพอกลับมาเราก็ เราก็เครียดคนเดียวแล้วก็ไม่ได้บอกใครก็กลัวคนอื่นเขาจะเครียดไปด้วยแล้วก็ กับกับกับงานหลายๆงานแล้วก็ ก็คือถ้าคนอื่นเห็นหรือว่าตอนที่เราไปทำงานเขาเห็นก็คือจะพยายามปกติตลอดค่ะพอกลับมาเครียดสองวันก็คือนอนนอนไม่หลับเลยนอนมันนอนไม่ได้เพราะเพราะเพราะว่าปวดปวดหัวหัวมากค่ะแบบ หัวแบบเหมือนหัวจะระเบิดเลยไม่ไม่เคยไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยค่ะแล้วก็เลย พอพอหลังจากนั้นก็วันนี้ก็ก็อยู่ห้องปกติว่าจะไปทำงานก็คือมีงานก็คือไม่ได้ไป ก็ทางพี่แอมอาร์มี่แม็กซิมหรือพี่ๆคนอื่นๆที่เขาคุยกับเราติดต่อเราตลอดเขาบอกติดต่อไม่ได้ก็เลยโทรให้พี่ที่มาจากเชียงพี่เขาจะมาจากเชียงใหม่พอพี่เขามาถึงเรียกก็ให้พี่เขามาดูปรากฏว่าพอตื่นมาอีกที ก็คือ มันมันวูบมันวูบไปเลยค่ะคือพี่เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่เขาก็เอามาส่งที่โรงพยาบาลจนตอนจนตอนนี้โรงพยาบาลก็มีเลือดเลือดออกที่จมูกด้วยแต่คือ แล้วก็ ก็รอหมอตอนนี้ก็รอหมอก็เลยตอนนี้ก็เลยต้องแอดมิทอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะส่วนเรื่องงานงานอื่นๆก็เนี่ยแหละค่ะอีกวันสองวันก็ถ้าออกจากโรงพยาบาลก็จะจะทำงานเลยเต็มที่ยังไงต้อง ขอโทษคนพี่ที่จ้างงานไม่ว่าจะเป็นรีวิวหรือโฆษณาหรือว่าอื่นๆยังไงโอลิฟจะรีบรีบตามงานแล้วก็จะทำให้ถ้าหลังหายดีโอลิฟก็จะทำให้ให้ให้เลยค่ะก็ต้องขอโทษด้วยที่ล่าช้า ค่ะแล้วก็เดี๋ยวหลังหายโอลิฟก็มีการ test ขนมใหม่ๆแล้วก็มีช็อกโกแลตตัวใหม่ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะเป็นช็อกโกแลตโอลิฟค่ะตอนนี้กำลัง test รสชาติแล้วก็หาโรงงานที่เหมาะสมอยู่ค่ะก็ยังไงฝากติดตามเหมือนเดิมนะคะยังไงก็ฝากร้านขนมโอลิฟโตเกียวเนยกรอบเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ฝากโอลิฟด้วยค่ะไว้ว่าไม่ว่าจะนึกถึงหรือว่ามีงานอะไรก็นึกถึงโอลิฟได้ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ แล้วก็ เดี๋ยวออกมา ถ้าพี่โตโน่เห็นว่าคนอื่นเขาฮิตยังไงโอลิฟก็เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูเลยแล้วก็มีท่าของพี่อิงฟ้าด้วยที่ม้วนเสือโอลิฟต้องโอลิฟต้องลองโอลิฟต้องลองโอลิฟว่ามันเหมาะมากค่ะยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะเพราะที่ผ่านมาโอลิฟก็ทำงานมาตลอดทั้งปีเลยทำงานแล้วก็ใช้ชีวิต แบบสนุกสนุกมากจนเกินไปจนไม่ได้สังเกตตัวเองไม่ได้ดูไม่ได้ดูสภาพตัวเองว่าว่าเราเป็นหนักขนาดไหนแล้วว่าเราไหวถึงขนาดไหน ในในเรื่องของสุขภาพยังไงก็ฝากทุกคนนะคะปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพไม่ว่าจะหาเงินมาได้เยอะมากแค่ไหนแล้วแล้วต้องมาจบมาจบชีวิตที่โรงพยาบาลก็ก็ไม่คุ้มค่าค่ะ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย